มะสั้นๆเรื่อง ทำให้ถึงของจริง วันนี้มียายคนหนึ่งมาเล่า ปฏิบัติสมาธิไปมาแล้วมันมีแต่หลับ แกว่าหลับแล้วมันเป็นอย่างไร รู้สึกว่าตัวหลับ แล้วในจิตนี่มันรู้สึกตัวอยู่หรือเปล่า มันยังรู้อยู่ มันรู้อยู่ตลอดคืนยันรุ่ง มันไม่สว่างแต่มันก็รู้อยู่ นั่นแหละ จิตมันเข้าสมาธิตามธรรมชาติ แต่สมาธิมันยังอ่อน สติสัมปชัญญะยังอ่อน มันจึงไม่สว่างหรือไม่แจ่มใส เพราะฉะนั้นต้องทำไปเรื่อยๆ คนทั้งหลายนี่เข้าใจว่า สมาธิคือการน้อมจิตน้อมจิตน้อมจิตเข้าไปสู่จุดหยุดนิ่ง ฝึกจนคล่องชำนิชำนาญ เราจะให้มันหยุดเมื่อไหร่